สนับสนุนโดย True 5G สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว True และ dtac
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ TNN Wealth Live นะคะ เจาะลึกกลยุทธ์การลงทุนไปพร้อมกับนักวิเคราะห์ค่ะ อัปเดตตลาดในช่วง Wealth Recap กันก่อนค่ะ ดัชนีหุ้นไทยในช่วงภาคเช้าย่อตัวลงมาอยู่ในแดนลบนะคะ มีแรงขายหุ้นขนาดใหญ่กดดัชนีลงมาติดลบ 13.18 จุดนะคะ ทรงตัวที่ 1418.49 จุด วอลุ่ม 20,000 ล้าน MAI บวกมา 1.63 จุด ยืนที่ 319.00 จุด วอลุ่มประมาณเกือบ 500 ล้านบาทนะคะ ส่วน 5 อันดับหลักทรัพย์ในช่วงภาคเช้านะคะ CPALL ปรับตัวลดลงมา 4 บาท 25 สตางค์ CP Extra ลดลงมา 5 บาท 75 สตางค์ Delta ลดลงมา 2 บาท BDMS ย่อตัวลงมา 20 สตางค์ Advance ลงมา 2 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกนะคะ อัปเดตปัจจัยที่ต้องจับตาในช่วงรอบสุดสัปดาห์นี้ พร้อมเฟ้นหาหุ้นเพื่อถือข้ามปีไปพร้อมๆกันติดตามพูดคุยกับนักวิเคราะห์ในช่วง Wealth Talk ค่ะ คุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตุจากบลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์ค่ะ คุณปิงสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
ได้ยินไหมครับได้ยินไหมได้ยินไหม
ดีละค่ะดีละค่ะ คุณปิงคะสัปดาห์นี้มีประชุมธนาคารกลางหลายประเทศเลยนะคะ จะมีเอฟเฟกต์กับการเก็งกำไรในตลาดหุ้นอย่างไรบ้างคะ
คือถ้าเป็นต่างประเทศผมว่าไม่ค่อยมีผลมากคือเฟดลดดอกเบี้ยแน่
ค่ะ
ญี่ปุ่นก็น่าจะขึ้นดอกเบี้ย นะครับ Bank of England ก็น่าจะลดดอกเบี้ยนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมๆแล้วมันดีต่อสินทรัพย์เสี่ยงนะครับบรรยากาศแบบนี้อาจจะไม่ดีแค่ญี่ปุ่น
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าไม่น่าจะมีผลมากนักเพราะว่าการ
ค่ะ
unwind carry trade เนี่ยนะครับ การเขาเรียกว่าการกลับข้างของ carry trade เนี่ยมันไม่น่านิดๆแล้วดีไม่ดีดอลลาร์เนี่ยมันจะมีแรงหนุนจากตัวค่าเงินยูโรที่จะอ่อนค่าเนื่องจากว่าสัปดาห์นี้เนี่ยปัญหาการเมืองในเยอรมันมันจะทวีสูงมากขึ้นเขาจะมีเรื่องการโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ค่ะ
อาจจะเห็นการยุบสภาในเยอรมันของโอลาฟชอนะครับ เพราะฉะนั้นโอเคต่างประเทศอ่ะมันเป็นโทนที่ไม่มีอะไรน่าจะเป็นในทางที่ดีนะ
ค่ะ
ถ้าจะมีอะไรที่จะช่วยเนี่ยน่าจะเป็นกนง.บ้านเรามากกว่าซึ่ง
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเขาคิดว่ากนง.จะคงดอกเบี้ยนะแต่ด้วยความที่มันเป็นส่วนใหญ่คิดเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดกนง.เกิดลดดอกเบี้ยล่ะก็จะเป็นเซอร์ไพรส์ไง
ซึ่งคุณปิงมองว่าน่าจะเซอร์ไพรส์
ใช่ใช่ก็ถ้าเกิดเซอร์ไพรส์แล้วกนง.เกิดลดดอกเบี้ยขึ้นมานะโอ้โหทีนี้ล่ะบันเทิง
ค่ะ
นะครับ
จะขึ้นใช่ไหมคะหรือว่าจะลง
ก็หุ้นก็ขึ้นดิ
หุ้นก็ขึ้น
หุ้นก็ฟื้น
ค่ะ
โดยเฉพาะพวกอาจจะเป็นพวกไฟแนนซ์ขึ้นแล้วก็พวกค้าปลีกก็อาจจะขึ้นเพราะถ้าลดดอกเบี้ยมามันก็ทำให้ กระเป๋าตังของคนเนี่ยมันมีเงินเหลือมากขึ้นนะครับเขาก็จะมาจับจ่ายใช้สอยอันนี้คือคิดแบบอ้อมๆนะครับ
ค่ะ อืม ก็จะ
แต่ผมว่ามีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยนะสูงอันนี้คือตัวผมนะแต่คนอื่นเขาคิดว่าจะคงกัน
ค่ะ ค่ะถ้ากรณีไม่ลดล่ะ1,400จะรับอยู่ไหมตอนนี้เรา1,400ต้นๆแล้วนะคะ
ไม่ลดก็อยู่ตรงนี้แหละครับไม่ลดก็อยู่อย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งวันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นแบบ อุบัติเหตุ
ค่ะ
CPALL กับ CP Axtra ก็CP Axtra ก็กระทำการครั้งสำคัญนะครับในการเข้าไป
ค่ะ
ลงทุนใน Forestias ของ Magnolia นะครับ
ค่ะ
คือมันเป็นไฟบังคับอ่ะ ถ้าคือคิดดีๆนะ เราจะมองว่าเอ้ย CP Axtra วันนี้ลงไม่น่าทำแบบนี้เลยใช่ไหมเป็นเรื่องของ CG ในเรื่องของธรรมาภิบาลอยู่ดีๆก็เอาบริษัทค้าปลีกค้าส่งขนาดใหญ่เข้าไปลงทุนในอสังหาซะงั้นเนี่ย เอาจริงๆถ้าไม่ทำวิธีนี้แล้วจะแก้ด้วยวิธีไหนเนี่ยมันยากนะครับ แล้วถ้าเกิดไม่ทำขึ้นมาแล้วถ้าเกิด Magnolia เกิดมี default ขึ้นมานะฮะมันจะสะเทือนกันทั้ง CP
อืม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 
นี่มันเป็นทางแก้ที่มันต้องเกิดขึ้นก็ต้องอดทนกับสถานการณ์นี้เพราะฉะนั้นตลาดมันก็เป็นแค่จังหวะอุบัติเหตุ
อืม
แล้วอย่าลืมว่า CP Axtra เนี่ยเราอาจจะเห็นว่า Market Cap เนี่ยมันมีผลต่อตลาดหุ้นระดับหนึ่งนะครับ ลง 16% ทำให้ดัชนีร่วงไป 4-5 จุดอ่ะ
อืม
ก็แปลว่าถ้า CP Axtra ลงสักประมาณ 3% ก็มีผลต่อดัชนี 1 จุด ใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้ถ้าคิดในทางกลับกันถ้า CP Axtra มีการไล่ขึ้นอ่ะ ซึ่งมันสามารถไล่ขึ้นได้นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า
ค่ะ
free float มันน้อย free float มันนิดเดียวเอง CP Axtra มันก็ไล่ขึ้นง่ายดิใช่ไหมก็
ค่ะ
ผมว่าถ้าผมเป็น เจ้ามือ หรือ Market Maker ของ CP Axtra เนี่ย วันแรกผมก็จะอย่างนี้แหละให้คนตกใจขายมาราคาต่ำๆผมก็เก็บ แล้วถึงเวลาผมจะไล่นะมันจะง่ายมากเลย
อืม
ใช่ไหมก็ให้คนตกใจขายมาก่อนผมไม่จำเป็นต้องรีบไปรับไงก็อยากขายก็ขายมา
ค่ะ
รับฉันรับถึงเวลาแล้วด้วยความที่ฟรีโฟลตมันน้อยเขาก็ไล่กลับง่าย
ค่ะ อ่ะส่วนหุ้น ที่คาดว่าน่าจะถือข้ามปีได้สแกนจากปัจจัยเรื่องผลประกอบการได้ไหมนะคะในช่วงปลายปีแบบนี้นะคะ
จริงๆแล้วตลาดหุ้นไทยมันถ้าจะเอาข้ามปีจริงๆแล้วผมว่ามันมีแต่แบงก์อะตอนนี้
อืม
เซฟแต่ว่าอาจจะโดนกดดันในเรื่อง
แบงค์มาดูกราฟกันค่ะ
ดอกเบี้ยนโยบายผมลดลงนะครับ
ค่ะ ต้องเป็นกรณีที่
ก็ต้องระวังนิดนึง
กนง.ลดดอกเท่านั้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือถ้ากนง.ลดดอกแบงก์อาจจะตกใจแล้วก็ลงก็ได้ แต่อย่างที่บอกครับมันเป็นแค่การลงเพื่อปรับดอกเบี้ยให้สมดุลมันไม่ใช่ดอกเบี้ยขาลงเพราะฉะนั้นแบงก์ก็อาจจะตกใจนิดหน่อยแล้วก็ปรับเพิ่มขึ้นอีกก็ได้
ค่ะ
เรายกตัวอย่างดูจากที่รอบที่แล้วที่กนง.ปรับลดดอกเบี้ยครับช่วง
ค่ะ
เดือนกันยายนนะครับ ช่วงนั้นเนี่ย ช่วงเดือนกันยายนแบงก์ก็ลงนะครับ ลงอยู่วัน2วันเลยนะแต่สุดท้ายแล้วก็เห็นปะก็ใช้เวลาพักตัวแล้วก็ปรับเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นถ้ากนง.มีการลดดอกเบี้ยอีกแบงก์ก็อาจจะโดนกดดันแต่มันถือข้ามปีได้เพราะเดี๋ยวปีหน้าก็ขึ้นอีกนะโดยเฉพาะช่วงประกาศผลประกอบการแล้วก็ประกาศจ่ายปันผลนะครับ
ค่ะ อืม นะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มแบงก์มาเป็นอันดับหนึ่งนะคะชอบเป็น3แบงก์ใหญ่ๆตัว top 3เลยไหมคะ
เบอร์1ก็ SCB เบอร์2ก็ KTB BBL แล้วก็ TTB อันนี้จัดอยู่ในกลุ่มเบอร์2เบอร์ 3ก็
ค่ะ ค่ะ
Tisco KKP แต่เบอร์3ผมไม่ค่อยอยากไปยุ่งเท่าไหร่
อืม
ถ้าจะเอาเราก็แถว2ดีกว่า พวก KTB TTB BBL อย่างเงี้ย
ค่ะ
ดู safe ดีครับ
ค่ะก็ตลาดหุ้นเดี๋ยวตามกันต่อว่าจะมีการปรับเพิ่มขึ้นขานรับกนง.ลดดอกหรือไม่จะมีเซอร์ไพรส์ตลาดไหมลุ้นตัวซันต้าแรลลี่ในช่วงปลายปีนะคะก็เดี๋ยวจับตารอดูนะคะส่วนตลาดอื่นๆอย่างเช่นบิตคอยน์คุณปิงมองยังไงบ้างตอนนี้ไปไกลมากนะคะแล้วก็มีกระแสข่าวคนนั้นคนนี้ออกมาให้ target BTC นู่นไปไกลถึงดาวอังคารเลยค่ะ
ก็เวลาเป็นอย่างนี้ที่ไร
<laughs>
ก็ โปรดระมัดระวังไว้ด้วยนะ
ค่ะ
จริงๆแล้วมันก็ไม่มีก็ไม่ได้ครับมันก็ต้องมีบ้างนะครับแล้วแต่ว่าใครจะวางท่าไหนในการลงทุนนะครับ แต่ยังไงก็ตามผมคิดว่าก่อนที่ทรัมป์จะรับตำแหน่งยังไงก็ขึ้นหลังจากทำรับตำแหน่งแล้วสาบานตนแล้วสักเดือนหนึ่งอ่ะด้วยความคาดหวังเรื่องการแต่งตั้งคนของเขานะครับในการทำงานในหน่วยต่างๆนะครับแล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับคนในแวดวงอุตสาหกรรมคริปโตด้วยเนี่ย
ค่ะ
มันก็ยังเป็นกระแสได้โดยสรุปแล้วบวกลบ1เดือนจากวันที่20มกราเนี่ย ก่อนหน้า 1เดือนกับหลังอีก1เดือนเนี่ยมันก็ยังเป็น
ค่ะ
ช่วงเวลาที่ดีของบรรดาคริปโตโดยเฉพาะบิตคอยน์
บวกลบ1 เดือน
ไม่มีก็
ค่ะ
บวกลบ1เดือนเห็นไหม
กุมภาประมาณนี้
คือเข้าใจความหมายว่าก่อนที่จะไปสาบานตนเนี่ยช่วงนี้มันก็จะมีแต่การเก็งไง
อืม ค่ะ
เก็งนู่นเก็งนั่นเก็งนี่ข่าวลือเยอะแต่หุ้นมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆพอหลังจากเขาสาบานตนเขาก็จะ action จริงอาจจะตอบรับไปอีกสักเดือนหนึ่งแล้วก็จบ เพราะฉะนั้นแปลว่า2เดือนนี้ก็สบายๆนะ
ค่ะ อืม
ไม่มีก็ต้องมีครับนะครับต่อต้านไม่ได้ก็ต้องเข้าร่วมผมพูดหลายครั้งแล้ว
ค่ะ ค่ะทองคำล่ะคะทองคำก็ดู sideway ช่วงนี้
ดูจืดๆแล้วก็บวกลบ1เดือนเหมือนกัน นะครับโดยเฉพาะยิ่งช่วงเข้าใกล้ ทำสาบานตนผมว่าทองคำมันจะลง
อื
เพียงแต่ว่าช่วงนี้มันได้แรงหนุนจากการที่
ม
PBOC อ่ะเขาจะซื้อทองเข้าไปไว้ใน reserve
ค่ะ
ทองก็เลยอาจจะยังมีแรงหนุนอยู่นะครับแต่มันไม่มากหรอก
ค่ะ
ดอลลาร์เองก็ไม่อ่อน
บวกลบหนึ่งเดือนคือลงสักหนึ่งเดือนใช่ไหมลงบวกลบหนึ่งเดือน
ก่อน หน้าวันที่20อ่ะต้องระวัง20ก่อนที่จะไปถึงที่20เดือนหน้ากระแสเรื่องของ การสงบนะฮะ
ค่ะ
สงครามรัสเซียยูเครนมันจะยิ่งแรงทองก็จะลงตอนนั้นนะครับ
ค่ะบิตคอยน์มองบวกทองมองลงนะคะส่วนหุ้นไทยมองบวกถ้ากนง.ลดดอกเบี้ยนะคะภาพรวมประมาณนี้นะคะคุณปิงคะ
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะขอบคุณคุณปิงมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับครับสวัสดีครับ
คุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตุจากบลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์นะคะมองตลาดหุ้นไทยนะคะมี upside นะคะถ้าเกิดว่ากนง.มีการลดอัตราดอกเบี้ยสัปดาห์นี้จะมีการประชุมในหลายธนาคารกลางนะคะมองว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยอีกสักหนึ่งครั้งก่อนสิ้นปีนะคะส่วนทางด้านของธนาคารกลางญี่ปุ่นน่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยสวนนะคะส่วนบ้านเราส่วนใหญ่มองว่าไม่ลดคงดอกไว้เท่าเดิมแต่คุณปิงมองเซอร์ไพรส์สวนทางตลาดมองว่าน่าจะลดดอกเบี้ยลงอีกสัก 0.25 basis point เพราะฉะนั้นในกรณีที่กนง.ไม่ลดดอกเบี้ยในวันพุธนี้นะคะตลาดบ้านเราก็จะทรงๆอยู่ที่บริเวณ 1,400 ต้นๆนี่แหละค่ะแต่ถ้าเกิดว่าในทางตรงกันข้ามกนง.มีการลดดอกเบี้ยคุณปิงมองว่ามีโอกาสที่ดัชนีจะพุ่งขึ้นไปด้านบนนะคะก็แนะนำหุ้นในกลุ่มของธนาคารพาณิชย์เป็นเป้าสำคัญในการลงทุนค่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดนะคะจากมุมมองของคุณปิงประกิตนะคะส่วนทิศทางของทองคำมองลงมากกว่าขึ้นส่วนบิตคอยน์มองขึ้นมากกว่าลงค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปอัปเดตข่าวคราวในแวดวงเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในช่วงของ Wealth Update ค่ะ ตลาดหลักทรัพย์มีการเปิดเผยรายชื่อหุ้นยั่งยืนนะคะไทย ESG Rating ประจำปี 2567 ออกมาแล้ว ปีนี้มีทั้งหมด 228 บริษัทด้วยกันค่ะ บริษัทที่ได้รับการจัดอันดับนะคะเป็นธุรกิจนะคะที่เป็นบริษัทจดทะเบียนที่ได้รับการประกาศผลประเมินรวมทั้งหมดเนี่ยนะคะในปี 2567 มีสูงถึง 228 บริษัท เป็นตัวเลขที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์นะคะสอดคล้องกับเทรนด์การลงทุนอย่างยั่งยืนนะคะที่กำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดดทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะโดยผลประเมินหุ้นยั่งยืนนะคะ Set ESG Rating เป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้ผู้ลงทุนให้นักวิเคราะห์และให้ผู้จัดการกองทุนใช้ควบคู่ไปกับข้อมูลอื่นๆในการวิเคราะห์ความเสี่ยงวิเคราะห์โอกาสในการเติบโตของธุรกิจนะคะซึ่งปัจจุบันนี้ปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมสังคมและบรรษัทภิบาลนะคะจะยิ่งส่งผลต่อความสามารถในการแข่งขันและศักยภาพในการเติบโตของธุรกิจค่ะโดยปัจจุบันมีกองทุนบางประเภทนะคะที่ใช้ Set ESG Rating เป็นหนึ่งในนโยบายการลงทุนค่ะอย่างเช่นกองทุน Thailand ESG Fund นะคะซึ่งมีมูลค่าสินทรัพย์ภายใต้การบริหารการจัดการกองทุนหรือว่า ARM นะคะอยู่ที่ 545 ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีกองทุนวายุภักษ์ 1 หน่วยลงทุนประเภทกนะคะมีอัมทั้งหมดนะคะ 150,000 ล้านบาท ซึ่งคาดว่าในอนาคตเนี่ยก็จะมีกองทุนที่มีนโยบายการลงทุนด้าน ESG เนี่ยเพิ่มขึ้น สอดรับกับทิศทางการตื่นตัวของบริษัทจดทะเบียนในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนด้วยนะคะ ซึ่งทางตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยก็เห็นพัฒนาการของบริษัทจดทะเบียนอย่างต่อเนื่องปีนี้มีตัวเลขทั้งหมดเนี่ย 228 บริษัทนะคะ โดยได้รับการประกาศผลออกมานะคะ ก็เป็นภาพรวมของทิศทางการเติบโตนะคะ สะท้อนให้เห็นค่ะว่ามีอัตราการเพิ่มขึ้นที่มีนัยยะสำคัญและการเพิ่มขึ้นจากเดิมปีก่อนหน้า 106 บริษัทนะคะ เพิ่มขึ้นมาถึง 43% เนี่ย เพิ่มขึ้นมาถึง 106 บริษัทเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นบริษัทขนาดกลางและก็ขนาดเล็กทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ Market Cap เนี่ยไม่เกินหมื่นล้าน คือหุ้นขนาดใหญ่ส่วนใหญ่ติด ESG ค่อนข้างเยอะค่ะ แต่หุ้นขนาดเล็กขนาดกลางที่ Market Cap ไม่เกินหมื่นล้าน ตอนนี้เขาให้ความสำคัญกับการเป็นบริษัทที่มีความยั่งยืนในทุกมิติ เพื่อผลักดันให้ธุรกิจเติบโตอย่างยั่งยืนนะคะ เพราะว่านอกจากจะส่งผลดีต่อองค์กรแล้วนะคะ ส่งผลดีต่อผู้ถือหุ้นแล้ว ส่งผลดีต่อภาพรวมของประเทศชาติแล้วก็โลกแล้วนะคะ ยังส่งผลดีต่อโอกาสในการเข้าลงทุนนะคะ จากบรรดากองทุนต่างๆ ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเป็นไทย ESG นะคะเข้า Rating นะคะ ESG Rating เนี่ยก็จะได้รับโอกาสในการเข้าลงทุนจากบรรดากองทุนขนาดใหญ่นั่นเอง รวมไปถึงอาจจะเป็นหุ้นที่มีความเนื้อหอมนะคะ เพราะว่านักลงทุนบางกลุ่มเขาก็ใช้หลักเกณฑ์ในการเลือกหุ้นหนึ่งในนั้นนอกจากดูรายได้ดูกำไรนะคะ ดูภาพรวมนะคะของธุรกิจแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการเลือกหุ้นก็คือตัวไทย ESG นั่นเองค่ะ นี่คือภาพรวมทั้งหมดของ TNN Wealth Live ในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ ลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย True 5G สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว True และ dtac